ค่ะพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีพิจิกเป็นช่วงที่ ช่วงนี้คุณจะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายนะคะหรือมีความกระตือรือร้นในตนเองมากเป็นพิเศษด้วย หรือจะเรียกได้ว่าคุณจะไม่อยู่กับที่นะคะไม่ชอบทำอะไรจำเจมักจะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ตัวเองต้องทำหรือว่าสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองตลอดเวลานะคะในช่วงดังกล่าวแต่ข้อเสียชาวราศีพิจิกนะคะ แน่นอนว่าหนึ่งมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่าอารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้นอารมณ์ร้อนเกรี้ยวกราดนะคะมีโอกาสที่จะ มีปากเสียงกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวได้นะคะหรือมีเรื่องให้ต้องขัดแย้งหรือมีคนพูดจาไม่ถูกหูคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะเรียกได้ว่ามีโอกาสที่มีปากเสียงกับคนใกล้ตัวเช่น ถ้าทำงานมีเพื่อนร่วมงานก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคนเกิดขึ้น ช่วงนี้จะใช้คำพูดที่แรงเกินไปด้วยนะคะคือตรงไปตรงมาคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีพิจิก ให้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำสัญญาหรือว่าในเรื่องของเอกสารบางอย่าง เช่นเอกสารสำคัญนะคะมีโอกาสที่จะเซ็นผิดพิมพ์ผิดเขียนผิด หรือเอกสารบางอย่างของคุณมีโอกาสที่จะเสียหายผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดสำหรับชาวราศีพิจิกที่ดำเนินการเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอกสารสำคัญเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายเดือดร้อนเรื่องเอกสารเอกสารบางอย่างมันไม่เป็นไปตามสัญญาไม่เป็นไปตามที่นัดหมายกันไว้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกนั้นคุณมีโอกาส ในเรื่องของ คุณมีโอกาสมีโชคจากเพศตรงข้ามหรือท่านที่มีคู่มีแฟนเนี่ยมีโอกาสที่มีโชคจากคู่ครองคนรักนะคะเช่นท่านที่มีคู่คู่จะก่อความเจริญให้กับเจ้าชะตา มีโอกาสมีความโชคดีจากคู่คู่นำลาภผลบางอย่างมาให้กับคุณเช่นลาภผลในเรื่องของการเงินก็ดีลาภผล ในเรื่องของการงานหรือใดๆก็ตามเนี่ยสิ่งใดๆก็ตามที่มันทำให้คุณมีความสุขคุณมีโอกาสได้รับจากคู่ครองคนรักนะคะส่วนท่านที่ไม่ได้มีคู่เนี่ยก็จะแปลว่ามีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้ามซึ่งจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณนะคะเขาจะเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีหรือหยิบยื่น เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีพิจิกเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสเกิดการลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคนเกิดขึ้น เช่น ถ้าท่านมีคู่เนี่ยมีโอกาสมีกิจกรรมทางการงานบางอย่างร่วมกันกับคู่ครองคนรักด้วยเช่นกันนะคะ คู่ครองคนรักก่อความเจริญมาให้สร้างเงินสร้างทองมาให้ หรือท่านใดที่โสด ก็มีโอกาสที่จะมีคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเกิดขึ้น มีการลงทุนร่วมหุ้นกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจด้วยเช่นกัน ในเรื่องของ ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ มีเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามานะคะ ได้ศึกษาได้รู้จักกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่สภาพแวดล้อมใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้คุณจะมีหัวคิด ในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวคิดในการต่อยอดบางอย่าง มีหัวคิดในการพัฒนาตัวเอง ในช่วงที่คุณจะไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่ไม่ชอบอะไรที่มันจำเจมาก แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เช่นบ้านรถร้านสำนักงานนะคะ เช่นซ่อมบ้านซ่อมรถ ปรับปรุงร้านสำนักงาน ปรับปรุงปรุงบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่ามีโอกาส เสียเงินไปกับหลักทรัพย์ มีโอกาสจำนองหลักทรัพย์ โอนหลักทรัพย์ หรือย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นโดยเช่นกัน ในช่วงช่วงดังกล่าวนะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ย ช่วงนี้คุณจะมีภาวะ ความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือในสังคมในการทำงานนะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นนะคะ เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นหรือดูดูมีอำนาจนะคะ ดูเป็นผู้นำอย่างมากอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกคุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของขั้นของตำแหน่ง เช่น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ มีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายชื่นชมคุณ เป็นในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ ยังแปลว่าเป็นช่วงที่คุณจะ มีโอกาสได้เดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณ มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นนะคะ เรียนรู้หรือเขาเรียกว่าลึกซึ้งในพระธรรมมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าจะเป็นในลักษณะไหน เพราะว่ามันแปลได้หลายอย่าง แล้วก็ยังแปลว่าเป็นช่วงที่ท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็มีโอกาสที่จะได้ผลการเรียนที่ดีนะคะ ได้เกรดดี ได้คะแนนดีนะคะ รวมไปถึงท่านมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาตัวเองด้วยนะในช่วงดังกล่าวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ให้ระวังเกี่ยวกับความจำอาจจะลืมขี้หลงขี้ลืมความจำหลงหลงลืมลืมแล้วก็เกี่ยวกับระบบปากและฟันเลือดออกตามไรฟันได้นะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ความรักเนี่ย คู่ครองสำหรับคนมีคู่นะคู่ครองคนรัก มีโอกาสเจ็บป่วย หรือ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้ต้องขัดแย้งในเรื่องของความรักเกิดขึ้นความรักอาจจะไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบนะคะหรือจะเรียกได้ว่ามีโอกาสมีปากเสียงกับคน คนรัก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วยเช่นกัน จะเป็นในลักษณะนี้นะแล้วก็ ส่วนในด้านของคนคนโสดหรือคบหาดูใจกับใครเนี่ยก็ มีโอกาสที่ ความรักคนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่ เป็นช่วงที่คนโสดจะเลือกค่อนข้างเลือกนะคะเลือกแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะมีมีสเปคหรือว่ามี มีเขาเรียกว่ามีรายละเอียดในการที่จะคบหาใครสักคนหนึ่งแบบจริงจังค่อนข้างที่จะเลือกมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยใดๆก็ตามนะคะในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยคุณมีโอกาสนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อยอดหรือสร้าง เครดิตทางการเงินทำอะไรในเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่คิดตามที่หวังด้วยเช่นกันการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ทำอะไรคิดอะไรหรือว่า ทำอะไรที่มันสร้างรายได้สร้างเงินอ่ะมีโอกาสที่จะได้หรือว่าตามที่คิดตามที่หวังมีโอกาสนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อยอดบางอย่างหรือนำเงินไปแปลงเป็นหลักทรัพย์สินทรัพย์อย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็โดยโดยภาพรวมเนี่ยดวงชะตาก็จะมี ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของ บุตรบริวารนะคะบุตรบริวารต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่บุตรบริวารให้การช่วยเหลือดีนะมีลาภผลจากบุตรบริวารหรือท่านใดที่ มีสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสได้บุตรได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มก็ได้นะคะหรือว่าท่านที่มีลูกน้องลูกน้องมีโอกาสได้ลองลูกน้องเพิ่มอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็หลักๆแล้วดวงก็มีเพียงประมาณนี้ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ